นักเรียนคนหนึ่งคุยโทรศัพท์เสียงดัง ครูเลยต้องเข้าไปตักเตือนสั่งสอน แต่นักเรียนคนนั้นกลับตบหน้าครูเต็มแรงทำเอาครูตกใจและอับอายมากๆ แต่จากนั้นครูกลับไม่ตอบโต้หรือลงโทษอะไร เพราะนักเรียนคนนั้นมีวรรณะที่สูงกว่า ซึ่งระบบวรรณะก็เป็นระบบที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ทางสังคม เพราะคนเป็นพ่อควรจะดุด่าลูกชายที่ตบหน้าครู แต่พ่อวรรณะสูงกลับยกย่องชื่นชม ที่ลูกชายกล้าแสดงอำนาจกับครูวรรณะต่ำ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าระบบวรรณะเป็นระบบที่อยู่เหนือบทบาททางสังคม และอยู่เหนือลำดับชั้นความอาวุโส แม้แต่ค่านิยมชายเป็นใหญ่ที่ฝังลึก มันก็ยังไม่ลึกเท่าระบบวรรณะ เห็นได้จากการที่ผู้หญิงวรรณะสูง กล้าสั่งให้ผู้ชายวรรณะต่ำเลิกเล่นน้ำ ซึ่งพวกผู้ชายก็เชื่อฟังยิ่งกว่าคำสั่งพ่อแม่ แม้แต่จะแวะไปล้างสบู่ก็ยังไม่กล้า และความน่าทึ่งอีกอย่างของระบบวรรณะ ก็คือมันเป็นระบบที่ผู้คนทุกยุคสมัย รวมถึงรัฐบาลอินเดียในปัจจุบัน พยายามจะทำลายให้มันหมดสิ้นไป แต่มันกลับยังอยู่มานานเป็นเวลากว่า 3,000 ปี สาเหตุเป็นเพราะระบบวรรณะเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มผู้มีอำนาจแบบสุดๆ คนกลุ่มนี้เลยพยายามรักษามันไว้ แม้ต้องทำเรื่องโหดร้ายมากแค่ไหนก็ตาม ตัดฉากมาที่พาชา เขากำลังนอนฝันเปียกถึงหญิงสาวที่แอบชอบ โดยมีพ่อแม่และน้องสาวจ้องมอง เพราะทุกคนนอนรวมในห้องเดียวกัน ซึ่งบ้านหลังเล็กและความยากจนของพวกเขา ก็เป็นผลพวงมาจากระบบวรรณะ แม้พาชาจะเรียนเก่งและมีความโดดเด่นด้านกีฬา แต่สุดท้ายเขาก็เป็นได้แค่หนุ่มวรรณะต่ำที่ทำได้แค่แอบมองหญิงสาวที่ชอบ เธอมีชื่อว่าอาชี เธอเป็นลูกสาวของนักการเมืองวรรณะสูง ที่เติบโตมาอย่างเพียบพร้อม ซึ่งเธอก็มีรถแทรกเตอร์ให้ขับเล่น มีมอไซค์เท่ๆให้ขี่มาโรงเรียน และมีเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่ไม่ซ้ำวัน ซึ่งพาชาก็ชอบเธอมากๆ ถึงขั้นทิ้งการแข่งขันคริกเก็ตเพื่อมาแอบดูเธอ แต่การแข่งขันที่เขาทิ้งมา มันดันเป็นการแข่งขันนัดสำคัญ ที่มีศักดิ์ศรีของหมู่บ้านเป็นเดิมพัน เพื่อนในทีมเลยต้องมาตามไปแข่ง เพราะพาชาเป็นตัวแบกของทีม ซึ่งฝีมือที่น่าทึ่งของเขาก็ทำให้ทีมพลิกกลับมาชนะ และทำให้เขาได้รับรางวัลจากทัตยะ ซึ่งจากนั้นทัตยะก็ได้บอกว่าเขาสละเวลามามอบรางวัล เพราะเห็นความสำคัญของชุมชน และอยากส่งเสริมการแข่งขันคริกเก็ต แต่ความจริงแล้วเขามาเพื่อหาเสียง ด้วยการพูดใส่ร้ายโจมตีคู่แข่ง แล้วก็พูดเอาดีเข้าตัวแบบเนียนๆ ก่อนหน้านี้ พาชาสามารถแอบมองอาชีได้แบบชิลๆ เพราะเขาไม่เคยอยู่ในสายตาของเธอ เธอเลยไม่รู้ตัวว่าถูกแอบมองมาโดยตลอด แต่หลังเธอรู้ว่าพาชาเรียนเก่ง เธอก็เริ่มหันมาสนใจพาชา นั่นเลยทำให้เธอรู้ตัวว่าถูกแอบมอง ซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงใจกล้าไม่กลัวใคร เธอเลยมาถามตรงๆเลยว่ามองทำไม เมื่อพาชาทำเป็นบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับ เธอก็บอกว่าเธอแค่ถาม ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักหน่อย ซึ่งคำพูดเป็นในของเธอก็ทำให้พาชามีลุ้น แต่เขาก็จีบเธออย่างเปิดเผยไม่ได้ เพราะรักต่างวรรณะเป็นเรื่องต้องห้าม เขาเลยจ้างให้เด็กคนหนึ่งช่วยส่งจดหมายรักให้กับอาชี แต่เธอก็ทำเป็นเล่นตัวไม่ยอมเปิดอ่าน จนในวันหนึ่งญาติห่างๆของเธอก็รู้เรื่อง เขาเลยมาจัดการสั่งสอนพาชา แต่จากนั้นอาชีก็เข้ามาห้าม และจากนั้นเธอก็ข่มขู่ญาติห่างๆว่าอย่าแตะต้องพาชาอีกเด็ดขาด ซึ่งความช่วยเหลืออย่างเปิดเผยของเธอ ก็ทำให้เขามั่นใจว่าเธอมีใจให้ จากนั้นทั้งสองเลยจีบกันโดยไม่ให้ใครรู้ ซึ่งอาชีก็ทำเป็นแวะขอดื่มน้ำ แล้วก็พูดกับแม่ของพาชาว่ากำลังจะไปสวน เพื่อบอกใบ้ให้เขาตามไปเจอกันที่นั่น ซึ่งเมื่อพาชาตามไปถึง เธอก็พาเที่ยวชมสวนของครอบครัว และจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็สารภาพรักกัน ตัดฉากมาที่เพื่อนของพาชา เขาอยากลองมีความรักต่างวรรณะดูบ้าง เขาเลยไปจีบลูกสาวเจ้าของร้านชำ โดยหลังจากส่งสายตาให้อยู่หลายวัน เธอก็โยนกระดาษลงมาจากชั้นสอง ซึ่งเมื่อเปิดออกดู เพื่อนของพาชาก็ได้รู้ว่ามันไม่ใช่จดหมายรัก แต่มันเป็นกระดาษห่อเล็บที่ตัดแล้ว แม้มันเป็นเรื่องที่ฟังดูตลกขำขัน แต่สำหรับคนที่ผิดหวังมันคือเรื่องเศร้า ที่ทำได้แค่ยอมรับและปล่อยมันไป เพราะความรักต่างวรรณะจะไปต่อได้ ก็ต่อเมื่อสองฝ่ายรักกันจริงเท่านั้น หลังพาชากับอาชีแลกเบอร์กัน ทั้งสองก็โทรคุยกันทุกครั้งที่มีโอกาส เพียงแค่โทรถามว่ากินข้าวแล้วหรือยัง หัวใจของทั้งสองก็พองโตและมีความสุข โดยหลังจากโทรคุยจนรู้จักกันมากขึ้น ทั้งสองก็หาโอกาสนัดออกเดท ซึ่งพาชาก็พาเธอไปปีนต้นไม้ พาไปเดินชมวัดชมวา แล้วก็พาไปนั่งจับมือในสวน แม้มันจะเป็นความรักต้องห้าม แต่ทั้งสองก็ดูมีความสุข เพราะยิ่งแอบมันก็ยิ่งเร่าร้อน ยิ่งหลบซ่อนมันก็ยิ่งใจสั่น และนับวันความต้องการของหนุ่มสาว มันก็ยิ่งเพิ่มระดับมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหลังจากได้กอดได้จับมือกัน ทั้งสองก็อยากจะให้จูบแรกกับอีกฝ่าย ซึ่งวันเกิดของปรินซ์ก็เป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดสำหรับจูบแรก เพราะมันเป็นเวลาที่พาชาไปบ้านของเธอได้ และเป็นเวลาที่ทุกคนมัวแต่สนุกกับการฉลอง โดยหลังจากงานเริ่มไปได้สักพัก ทั้งสองก็แอบออกมาเจอกันในที่ลับตา แต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังมีความสุข ทัตยะก็บังเอิญมาเห็นพอดี พาชากับเพื่อนของเขาเลยถูกรุมกระทืบ และจากนั้นปรินซ์ก็บุกไปที่บ้าน เพื่อข่มขู่และขับไล่ครอบครัวของพาชา แต่การย้ายถิ่นฐานของคนวรรณะต่ำ มันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ พ่อเลยขอแค่ให้ไล่ลูกชายไปคนเดียว เพื่อปกป้องครอบครัวและเพื่อตัวพาชาเอง โดยหลังจากนั้นพ่อก็พาลูกชายไปต่างเมือง แล้วก็ฝากให้คนรู้จักช่วยดูแล ซึ่งหลังจากนี้พาชาก็คงต้องหางานทำเพราะทัตยะได้ใช้อำนาจสั่งขึ้นบัญชีดำจนพาชาไม่สามารถสมัครเข้าเรียนได้ซึ่งพ่อแม่และครูต่างก็เสียดายเพราะพาชาเป็นเด็กที่เรียนเก่งแต่กลับต้องมาหมดอนาคตเพราะความรักต่างวรรณะซึ่งทางด้านพาชาก็เครียดและเศร้ามากๆโดยเฉพาะเรื่องที่จะไม่ได้เจออาชีจะเห็นได้ว่าพาชายังเป็นเด็กเขาเลยไม่ค่อยสนใจเรื่องที่ถูกขับไล่และไม่รู้สึกเสียดายที่ต้องหมดอนาคตสิ่งเดียวที่เขาสนใจในตอนนี้คือความรักซึ่งเขาก็อยากจะเห็นหน้าอาชีมากๆถึงขั้นยอมเสี่ยงไปแอบดูแอบมองและเมื่อเห็นว่ามีคนมาดูตัวอาชีเขาก็กลัวว่าจะต้องเสียเธอไปเขาเลยอยากจะเข้าไปพูดคุยกับเธอแต่เพื่อนก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะหากถูกเจอตัวอีกครั้งพาชาคงไม่รอด ตัดฉากมาที่อาชีหลังถูกบังคับดูตัวแต่งงานเธอก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้านโดยไม่ลังเลโดยให้ญาติห่างๆช่วยพามาเจอพาชาซึ่งคนที่พ่อของพาชามาขอความช่วยเหลือก็รู้ดีว่าการหนีตามกันของหนุ่มสาวถือเป็นความอับอายร้ายแรงของครอบครัวผู้หญิงเธอเลยรีบออกจากบ้านเพื่อไม่ให้รู้เห็นเพราะเธอกลัวว่าจะต้องเดือดร้อนไปด้วยโดยหลังจากรู้ว่าอาชีหายตัวไปปรินซ์ก็นำคนออกตามหาอย่างจริงจังยิ่งกว่าตำรวจออกไล่ล่าผู้ร้ายคดีร้ายแรงซึ่งพวกเขาก็ออกตามหาตลอดทั้งคืนส่วนพาชาก็พยายามพาอาชีหลบหนีโดยมีเพื่อนทั้งสองคนคอยให้ความช่วยเหลือแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาทุกคนก็ถูกตำรวจซึ่งเป็นลูกน้องของทัตยะจับได้และหลังจากนั้นอาชีก็ถูกหลอกให้เซ็นเอกสารยัดคดีพาชาในข้อหาลักพาตัวและขืนใจซึ่งมันก็เป็นข้อหาที่ร้ายแรงและมีโทษหนักมากๆแต่หลังญาติห่างๆแอบมาบอกให้รู้อาชีก็กลับเข้าไปฉีกเอกสารคดีแล้วก็ประกาศเสียงดังว่าพาชาไม่ผิดเธอเต็มใจหนีตามไปเองซึ่งเธอก็รู้ว่าการพูดแบบนี้จะทำให้พ่ออับอายและเสียเกียรติเธอเลยขู่ว่าจะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าพาชาจะได้รับการปล่อยตัวทัตยะที่ทนอับอายไม่ไหวเลยตัดสินใจยอมปล่อยพาชาจากคุกแต่ในเมื่อใช้กฎหมายเล่นงานไม่ได้เขาก็หันมาใช้ความป่าเถื่อนแทนซึ่งมันก็เป็นวิธีที่น่ากลัวยิ่งกว่าแต่ก่อนที่พาชาจะถูกกระทืบจนตายอาชีก็ผ่านทางมาเห็นพอดีซึ่งเธอก็เป็นหญิงแกร่งใจกล้าที่พร้อมยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนรักโดยหลังเข้าสู้ได้ไม่นานเธอก็เก็บปืนที่มีคนทำตกมาขู่ซึ่งลูกน้องของทัตยะก็กลัวมากๆเพราะพวกเขารู้ว่าอาชีกล้ายิงคนจริงๆหลังจากนั้นทั้งสองก็หนีมาไกลถึงไฮเดราบัดซึ่งการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กวัยรุ่นแม้อาชีขายเครื่องประดับแลกเงินมาได้แต่พวกเขาก็ทำได้แค่ซื้ออาหารเพราะเจ้าของโรงแรมดูออกว่าหนีตามกันมาเลยไม่เสี่ยงให้ทั้งสองเข้าพักโรงแรมหรือต่อให้พาชาจะเข้าไปติดต่อคนเดียวหลายๆโรงแรมก็ไม่ให้เข้าพักเพราะพาชาไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาด้วยซึ่งเมื่อไม่มีที่พักทั้งสองก็ต้องอาบน้ำในห้องน้ำสาธารณะและต้องนอนตามสถานีขนส่งซึ่งสิ่งที่แย่กว่าความไม่สะดวกสบายก็คืออันตรายจากแก๊งนักเลงที่พาชาตัวคนเดียวไม่มีทางรับมือได้แต่ก่อนที่อาชีจะถูกขืนใจ หญิงชาวสลัมคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยด้วยการหลอกว่ากำลังมีคนอื่นตามมาซึ่งพวกนักเลงก็หลงเชื่อและหนีไปโดยจากนั้นพาชาก็ขอบคุณแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังซึ่งทางด้านอักกาก็ได้บอกว่าการหนีตามกันมาของหนุ่มสาวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆนักเลงพวกนั้นเลยถือโอกาสนี้เข้าคุกคามคู่หนุ่มสาวที่กำลังยากลำบากซึ่งอักกาเองก็เคยถูกคุกคามมาก่อนเธอเลยเข้าอกเข้าใจและอยากจะช่วยโดยหลังจากนั้นเธอก็ช่วยหาที่ซุกหัวนอนให้ทั้งสองแม้สภาพของที่นั่นจะแย่มากๆแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นโดยหลังจากนั้นพาชาก็เริ่มทำความสะอาดที่พักซึ่งเขาก็กลัวว่าอาชีจะแพ้ฝุ่นเขาเลยบอกให้เธอออกไปรอข้างนอกเธอเลยถือโอกาสนี้เดินสำรวจโดยรอบซึ่งความสกปรกและกลิ่นเหม็นของสลัมก็ทำให้เธอรู้สึกแย่และหดหู่มากๆเพราะมันต่างจากที่ที่เธอจากมาราวฟ้ากับเหวและถึงแม้พาชาจะทำความสะอาดไปมากสักแค่ไหนที่พักซอมซอก็ยังดูไม่โอเคสำหรับอาชีโดยแม้เธอไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่สีหน้าท่าทางของเธอก็ทำให้พาชารับรู้และรู้สึกผิดที่เขาพาเธอมาอยู่อย่างยากลำบากแต่ไม่ว่าจะรู้สึกผิดมากแค่ไหนเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้เขาเลยได้แต่พูดคำเดิมๆกับเธอว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองซึ่งก็ยังดีที่หลังจากนั้นอาชีได้ดูทีวีพอให้คลายความเศร้าแต่เมื่อลูกชายของอากากลับมาน้องก็เปลี่ยนช่องไปดูการ์ตูนซึ่งอาชีก็เผลอตัวดุตามความเคยชินโดยลืมไปว่าในตอนนี้เธออยู่ในฐานะแขกที่มาขอความช่วยเหลือไม่ใช่เจ้าของบ้านวรรณะสูงเหมือนแต่ก่อน ในคืนแรกใต้ชายคาสังกะสีแม้ผ้าห่มจะมีกลิ่นเหม็นอับแม้ที่นอนจะไม่นุ่มสบายแต่มันก็เป็นค่ำคืนที่สองหนุ่มสาวมีความสุขก่อนจะต้องตื่นมาเผชิญกับความจริงอีกครั้งโดยหลังจากนั้นพาชาก็ไปทำงานที่อักกาหาให้ซึ่งเขาก็เอาเงินค่าจ้างที่ได้ไม่มากนักมาฝากให้อาชีไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารแต่เธอก็ดันซื้อมาไม่ครบเพราะเธอทำอาหารไม่เป็นแถมเธอยังเอาเงินที่มีน้อยนิดไปซื้อโปสเตอร์รูปบ้านมาแปะซึ่งนั่นก็ทำให้พาชายิ่งรู้สึกผิดที่เธอรู้สึกแย่กับสภาพความเป็นอยู่จนเธอต้องปลอบใจตัวเองด้วยการมองรูปบ้านสวยๆหลังจากนั้นพาชาก็เริ่มทำอาหารด้วยวัตถุดิบที่มีโดยให้อาชีช่วยงานเล็กๆน้อยๆแต่เธอก็ทำไม่เป็นเลยสักอย่างเพราะเธอมีคนทำให้กินมาทั้งชีวิตพอต้องมาอยู่ในจุดที่ต้องทำเองพอต้องมาเจอกับความยากลำบากเธอก็รู้สึกเหนื่อยและเศร้าจนทนไม่ไหวเธอเลยระบายออกมาตรงๆว่าใจหนึ่งเธออยากอยู่กับพาชาแต่อีกใจเธอก็อยากจะกลับบ้านเพราะเธอทนความลำบากไม่ไหวซึ่งเธอก็รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดมันทำให้พาชาเจ็บปวดเสียใจมากๆจากนั้นเธอเลยพยายามปรับตัวด้วยการไปหางานทำเพื่อที่จะได้ลืมเรื่องแย่ๆและเพื่อให้มีเงินไว้ใช้สอยแลกความสุข ตัดฉากกลับมาที่ครอบครัวของพาชาพวกเขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเพื่อรับผิดชอบที่ลูกชายพาอาชีหนีไปซึ่งทางด้านทัตยะก็โกรธและอับอายมากๆเขาเลยประกาศตัดขาดกับลูกสาวพร้อมทั้งสั่งห้ามคนในบ้านพูดถึงอาชี ตัดฉากกลับมาที่อาชี หลังเธอได้ไปทำงาน สภาพจิตใจของเธอก็เริ่มจะดีขึ้น แต่พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเธอ ก็ทำให้พาชารู้สึกสงสัย เขาเลยตัดสินใจลองเช็คมือถือในตอนที่เธอหลับ ซึ่งการที่เธอเปลี่ยนรหัสโทรศัพท์ มันก็ทำให้พาชายิ่งรู้สึกสงสัย จากนั้นทั้งสองเลยมีปากเสียงและโกรธกัน แต่หลังพาชาไล่อาชีไปดูหนังคนเดียว เขาก็คิดได้และรู้สึกผิด เขาเลยไปรอหน้าโรงหนังเพื่อที่จะขอโทษ แต่จากนั้นเขากลับเห็นอาชี ยืนคุยกับเจ้านายของเธออย่างสนิทสนม ซึ่งความจริงแล้วทั้งสองไม่ได้มีอะไรเกินเลย เพราะเจ้านายมีครอบครัวอยู่แล้ว และในวันนี้เขาก็มากับครอบครัว แต่การคุยงานกันที่โรงหนัง มันก็ทำให้พาชาเข้าใจผิด คิดว่าอาชีทนความยากลำบากไม่ไหว เธอเลยจะทิ้งเขาไปหาคนที่รวยกว่า ซึ่งเขาก็โกรธเธอมากๆ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับเธอในที่สาธารณะ แถมยังพูดจาราวกับเธอเป็นผู้หญิงใจง่าย ซึ่งเธอก็เสียใจมากๆ ที่เธออุตส่าห์ทิ้งครอบครัวและความสุขสบาย แถมยังพยายามปรับตัวหลายอย่างเพื่อพาชา แต่สิ่งที่เธอได้รับตอบแทนกลับเป็นการตบตีทำร้าย โดยจากนั้นเธอก็ได้พูดออกมา ว่าการหนีตามพาชามาที่นี่ คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุดในชีวิต ซึ่งเมื่อพาชาได้ยินแบบนั้น เขาก็เสียใจและโกรธมากๆ เขาเลยไล่ให้เธอกลับบ้านไป แต่หลังเธอเดินจากไปจริงๆ เขาก็รู้สึกผิดและคิดได้ เขาเลยจะตามไปขอโทษและขอโอกาส แต่กว่าจะคิดได้มันก็สายเกินไป เพราะเธอขึ้นรถไฟกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ ก็เป็นชีวิตที่ไม่มีความหมายสำหรับพาชา เขาเลยตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง แต่ก็ยังดีที่เขาเปลี่ยนใจได้ในวินาทีสุดท้าย เช่นเดียวกับอาชี ที่ก็เปลี่ยนใจกลับมาหาพาชา โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตคู่ไม่ได้มีแค่ความรักและความสุข แต่มันยังมีความลำบากและความทุกข์เศร้า ที่ทั้งสองต้องฝ่าฟันมันไปด้วยกัน ซึ่งบททดสอบครั้งใหญ่นี้ก็ทำให้ทั้งสองเชื่อใจและรักกันมากขึ้น จากนั้นพวกเขาเลยตัดสินใจแต่งงานและสร้างครอบครัว โดยมีความรักเป็นแรงผลักดัน ให้ต่อสู้กับความยากลำบากมากมาย เพื่อที่จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเป็นคนรักที่ดีของกันและกัน หลายปีต่อมาหลังอาชีมีลูกชายตัวน้อย เธอก็คิดว่าหลานจะทำให้พ่อแม่ใจอ่อน เธอเลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ ซึ่งเมื่อแม่ได้ยินเสียงหลานชายตัวน้อย เธอก็ดีใจและใจอ่อนยอมคุยกับลูกสาว โดยหลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้พูดคุย และได้ถามไถ่ทุกข์สุขกันด้วยความเป็นห่วง ซึ่งทางด้านอาชีก็ดีใจมากๆ ที่ได้ยินเสียงของแม่ในรอบหลายปี โดยหลังจากที่แม่รู้ที่อยู่ แม่ก็ได้ให้ปรินซ์เอาของฝากมาให้ ซึ่งอาชีก็ต้อนรับดูแลเป็นอย่างดี โดยในระหว่างที่เธอเข้าไปชงชา ปรินซ์กับลูกน้องของพ่อก็ได้เปิดดูอัลบั้มรูป ที่แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของพาชากับอาชี และแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งเมื่อพาชากลับมาถึงบ้าน อาชีก็อวดของฝากของแม่ให้ดู พร้อมทั้งบอกว่าเธอมีความสุขมากๆ ที่ในที่สุดครอบครัวก็ให้อภัย ตัดฉากมาที่เพื่อนบ้าน หลังเธอพาลูกชายของพาชาไปเที่ยวเล่น เธอก็อุ้มน้องมาส่งไว้ที่หน้าบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ พาชากับอาชีถูกฆ่าตายไปแล้ว เพราะระบบวรรณะที่แสนโหดร้าย มันอยู่เหนือสายสัมพันธ์ครอบครัว และอยู่เหนือจิตสำนึกความเป็นคน จนทำให้ความโกรธแค้นยังคงอยู่ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน การแบ่งแยกชนชั้นไม่ใช่ระบบกฎเกณฑ์ แต่คือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์
น้องหมาในหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร 1. ดำ 2. ชาลี 3. ซิมบ้า ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์ 6 โมงตรง สวัสดีค่ะ